นี่คือหลักฐานการเอาขนมมาปลุกป๊า แล้วป๊าเขาก็ไม่ให้ แล้วเขาก็ลงไปเลย แล้วตัวก็ไม่ลงไปกับป๊า หนูต้องลุกลงเลย แม่จะรดน้ำต้นไม้ค่ะ นะ ลุก อึ๊บ มา เร็ว มา หนูต้องลุกลงเลย แม่จะรดน้ำต้นไม้ ไปรอตรงโน้นก่อน พาไปนั่งรอ ลุกขึ้นมา สวัสดีค่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม อีกที สวัสดีค่ะ เอาไป เห็นไหม ได้ยินเสียงไหม ไปเลย เอาชาม ตุ๊กตาคืนป๊า เอาตุ๊กตาให้ป๊า แน่ ไปหาป้าจันอีกแล้ว มา พาเพลิน มา อ่ะ ชาม ตายแล้วทำไมเอาไม่ได้ ไม่ได้กินแล้วข้าวอ่ะ อ้าว ทำไมอ่ะ
โวยวายโวยวาย อ๋อได้เว้
เอาไป <laughs> อย่ามีเชิดหน้าใส่ด้วยนะ
ย
เดี๋ยวสิ หนูไปเอาน้องเสือให้แม่ก่อน เร็ว น้องเสือหนูอ่ะ ใช่ นี่จะมามองหน้าอีก เดี๋ยวรู้แล้ว อ้าว ป้าถอยหลังลงไป ถอยหลังแป้งเจ็บ ไป ถอย หนูตัวหนัก เอาละค่ะ กลับขึ้นมาจากกินข้าวเย็นแล้วค่ะ ได้ยินเสียงฝีเท้าไหม โอ้ย เปิดพื้น ไม่เอา น่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาเลย ให้ป๊าเปิดแอร์แล้วรอแม่เช็ดตัว
เมื่อกี้บอกให้เขาวิ่งวิ่งไปบนเก้าอี้ก็กระโดดโดดลงเก้าอี้ใหญ่เลย
บนโซฟาเหรอ ไหนดูดิ ขึ้นได้เหรอ เอาไปดูดิ
มาดู
เอาไปดูดิ ไปดูดิ ขึ้นโซฟาได้เหรอ ไหนดูซิ อ่ะ เร็ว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  อึบอึบกัน อันนี้เร็ว มา มา พาเพลิน
นี่
พาเพลินมา โดดก่อน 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 โอ้โห บ้าหยอ
ร้อนร้อน
ไปเลยพื้น
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่อารมณ์นี้อะดิ
ที่นอนเปิด ไปเปิดแอร์ค่ะ มาเดี๋ยวเช็ดตัวก่อนหอบแล้วเนี่ย
อ๋อจะวิ่งขึ้นมา
เอามาคืนก่อน เดี๋ยวเช็ดตัวก่อนแล้วให้เข้าใจหรือเปล่า
เนี่ยแหละที่รีบขึ้นบ้านแล้วอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยลิ้นบานละแหกแหกวิ่งไง นอนได้เหรอน่ะ <laughs> แล้วนอนท่านี้ดูอ้วนมากเลยป๊า ดูอ้วนมากเลยดู
เออ เออนี่มันแกล้ง
ใช่ใช่มันแกล้งแม่โอบยังไม่ปิดร้านไงดูดิเดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆนะ นี่ ดูดิ เนี่ย แกล้งแม่ ดูตาดูตาเหลือกไปเหลือกมา ไอ้นี่มันแบบออโต้ปรับไปมาเนาะล็อกไม่ได้เหรอแสงเนี่ย ฮะ อยู่ตรงนี้อ๋อโอเค เข้าใจไหม หนูอ่ะหนูก็เป็นซะอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะงั้นหนูนอนไปแม่เข้าห้องน้ำก่อน แม่เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ดูดินิ่งเลยเว้ย ไม่ให้หรอกนะขนมอ่ะ ไม่ให้หรอกนะขนมอ่ะ ไม่ต้องกินแล้ว ไม่ต้องกินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าเข้าใจป่ะ ไม่ให้กินไม่ต้องให้ลุกไม่ต้องกินนอนเลยน่าดูนะไม่ต้องกินแล้วเข้าใจนะ โอเคแค่นี้นะนอนนะเข้าใจ ไปลุกไป เร็ว ไปรอไปรอ ไปรอที่ไหน ไปรอเลยไปรอเลย อ่ะ สวัสดี อีกข้างหนึ่ง แล้วก็สองข้างสองข้างค่ะ เก่งที่สุดเลยอ่ะโอเคไปนอนได้ อ่ะเสร็จละไปนอนได้ ไปนอนได้ก็กินแล้วไง
นอนยังนอนนี่ กินยัง
พาเพลินกินแล้วไง หนูกินแล้วไปนอนได้ เอ้า จริง <laughs> ไปนอนไปนั่งไปนั่งไปนั่งไม่หลอกไม่หลอกอ่ะแม่แกะให้แบบไปนั่งไปนั่งเข้าที่ไปนั่งรอไปนั่งรอ
นั่งรอนั่งรอ
ไปนั่งรอไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอกคอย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 
แม่สุด
โอ้โห คอยก่อน
คอย
คอยอย่าจ่อเข้ามาแบบนี้ อ้าว คอยอีกเดี๋ยวเนี่ยแม่ถอยจะติดตู้อยู่แล้ว โอ้โหอะไรขนาดนั้น อ้าว
จะใส่ตรงไหนก็ใส่ตรง
เออค่อยๆกระดึบกระดึบมาเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ชิ้นสุดท้ายนะแล้วก็ไปนอนอ่ะ โอเคสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะอย่ามึนอึนน่ะ ขอบคุณทำไงเอาค่ะมา ขอบคุณค่ะ เออไม่ค่อยเต็มใจอ่ะไปนอนได้